สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันเซปักตะกร้อไทยแลนด์ลีกครั้งที่ สิบเก้า ประจำปี สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้เราประเดิมฤดูกาล สองพันยี่สิบ กันที่ศึกดาร์บี้แมตช์เมืองเหนือครับ พญาไก่ฟ้าสโมสรตะกร้อจังหวัดแพร่นะครับดีกรีแชมป์สองสมัยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์ไก่ชน
ต่อไปเป็นการแข่งขัน กีฬาเซปักตะกร้อไทยแลนด์ลีก ครั้งที่ สิบเก้าประจำปีพุทธศักราช
สโมสรตะกร้อพิษณุโลกครับ นำอยู่ สี่ต่อสาม ครับพิษณุโลก ไปที่เดิมครับแต่ยังพอได้อยู่ลูกนี้ต้องเอี้ยวเตะแต่ว่าเรี่ยวแรงยังดีครับ ยังนำอยู่ สิบเอ็ดต่อแปด ครับเกมเสิร์ฟของพิสิทธิ์ จี้ไปช่องเดิมแต่ว่ารณพีเปิดได้แล้ว จ่ายมาหัวเสาสุขวัฒน์ก็ไม่มีปัญหาครับนี่ครับถ้าชงเน่งๆสวยๆเนี่ยแทบจะใส่สกอร์รอได้เลยครับสุขวัฒน์ พิสิทธิ์หยอดลูกนี้ สุภสินอ่านทันครับโอ้แต่ลูกนี้ล้นมาอีกทีครับโยธิน ผู้ตัดสินบอกโดนตาข่ายครับโอ้โหโยธินนี่คือท่าประจำท่าทีเด็ดของเขาเลยครับ พิสิทธิ์ลูกนี้ลูกดีครับโอ้โหเซตแรกก็เป็นทางด้านของพิษณุโลกครับโอ้บุกมาเอาชนะแพร่ไปก่อน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ครับดูว่าจะยังรักษาเกมเสิร์ฟไว้ได้เหมือนเดิมหรือเปล่าครับ หยอดลูกนี้ก็รู้ทันครับ โอ้ หยอดมาหยอดกลับครับทางด้านของสุภวัฒน์ครับ เสิร์ฟหยอดบ้างครับโอ้โยธินขยับรอเลยครับตรีพงศ์ ไม่มีปัญหาครับ สี่ต่อสิบสี่ครับตามอยู่ถึงสิบคะแนน รณพีเสิร์ฟลูกนี้ตรีพงศ์เปิดมาอาแล้วครับ ยังเกี่ยวขึ้นมาได้สุขวัฒน์อืมลูกนี้ก็ถือว่าเป็นแต้มที่ได้เสียงปรบมือจากกองเชียร์แน่นอนครับ ยังไม่ไปครับเสิร์ฟมาที่ สุภสินชงมาอืมลูกนี้เตะท่วมบล็อกไปลงหลังคอร์ดครับได้เห็นแล้วก็เอาไปปรับใช้ในเกมต่อไปครับทรงวิทย์ลงมาแล้วทำผลงานได้ดี <laughs> แต่ว่าลูกนี้คนที่ต้องชมจริงๆวันนี้คือพิสิทธิ์ถิ่นบางบนนี่แหละครับเสิร์ฟปิดเกมให้กับพิษณุโลกครับเอาชนะไปในเซตที่สองครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่ ครับ นพรัตน์เสิร์ฟไปช่องเดิมสราวุธเปิดได้แล้วพูนชัยชงมาธนพลลูกนี้ไม่มีปัญหาครับ นพรัตน์ เสิร์ฟลูกนี้สราวุธเปิดสบายครับ ชงสูงไว้ก่อนแล้วก็ติดบล็อกคืนบ้างโอ้โหแต่ว่ามาเข้าทางได้เตะอีกทีนึงธนพลลูกนี้เอาท่วมเลยครับ นำอยู่ สิบหกต่อเจ็ด ครับสราวุธเสิร์ฟพลิกเน็ตมานพรัตน์ยังเปิดได้ธีรศักดิ์ชงสูง อู้ยแล้วเกือบจะเกี่ยวได้อีกแล้วครับโอ้โหพูนชัย สิบต่อยี่สิบ ครับ set point ตามอยู่สิบคะแนน แล้วก็จบลงด้วยชัยชนะของพิษณุโลกในเซตแรกครับ เอาชนะไปก่อน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ ครับพิษณุโลกสราวุธเสิร์ฟจี้มาเปิดสบายครับ โอ้แต่ว่าลูกนี้ได้เตะไกลอานะครับพิษณุโลกเกี่ยวไว้ได้ธนพลโอ้แต่ว่าลูกนี้แม่พยายามจะกดไปนิดนึงครับ เสิร์ฟแรงธนพลยังได้อยู่ แต่หยอดนี่ครับธนพลก็ เริ่มใช้การแต่หยอดบ้างนะครับสราวุธเสิร์ฟแรงธีรศักดิ์โอ้เปิดลูกนี้ล้นเป็นโอกาสของพิษณุโลก แล้วก็คว้าไว้ไม่หลุดมือครับ เสิร์ฟแรงธีรศักดิ์ยังได้อยู่ โอ้แล้วก็ไม่มีปัญหาครับเกมฟาดของธีรวัฒน์ถ้าเสิร์ฟไปก็ต้องไปซื้อบล็อกกันเลยครับสิบเก้าต่อยี่สิบกฤตนัยเสิร์ฟลูกนี้สราวุธเปิดได้ แต่หยอดแล้วก็สุดท้ายครับโอ้โห ไม่มีหนังดราม่าครับ เป็นทางด้านของพิษณุโลกครับเบียดเอาในช่วงโค้งสุดท้ายครับเอาชนะไป ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า ครับสรุป ในทีม B นะครับพิษณุโลกเอาชนะไป ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า ครับสรุปคู่เปิดหัวในวันนี้ครับทางด้านของทีมเยือนครับที่ได้แต้มสองแต้มเต็มไปก่อนครับ